ข้าวไข่ต้มพักก่อนเพราะว่าเราจะพามากินข้าวไข่ดิบนะครับตอกไข่ใส่ข้าวแล้วก็คนๆแบบนี้แล้วก็กินเข้าไปเลยอร่อยทีเดียวนะครับอยากกินบ้างทำยังไงไปดูกันนะครับนี่คือไข่ไก่ที่สามารถทานดิบได้ซึ่งเป็นไข่ไก่ของโมริทามะนะครับจะมีแพ็ค10ฟองแล้วก็แพ็ค6ฟองนะครับรู้สึกว่าตอนนี้แพ็ค10ฟองกำลังลดราคาอยู่เหลือ99บาทเท่านั้นเองนะครับหรือใครอยากจะลองกินก็เป็นแพ็ค6ฟองก็ได้จากนั้นเราก็ไปดูซอสราดไข่นะครับก็จะมีหลายสูตรมากๆเลยซึ่งไข่ไก่เนี่ยนะครับเป็นไข่ไก่โมริทามะนะครับเป็นไข่ไก่แบบของญี่ปุ่นซึ่งถ้าเป็นคนไทยก็จะกินข้าวไข่ต้มใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะกินข้าวไข่ดิบครับซึ่งไข่ดิบโมริทามะนะครับก็จะซื้อได้ที่ดองดองดองกี้นะครับก็ผมมาซื้อเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับเราได้มาเนี่ยก็จะเหมือนไข่ไก่ทั่วไปเหมือนบ้านเราแต่ไข่เขาเนี่ยจะผลิตด้วยนวัตกรรมที่มันแบบอยู่ในความเย็นนะครับเราก็สามารถเอาทานข้าวสุกๆนะครับมาตอกไข่แล้วก็คนๆๆแล้วก็ใส่ซอสถั่วเหลืองไปได้เลยนะครับซึ่งก็เอามากน้อยตามที่ต้องการเลยเพราะซอสถั่วเหลืองเนี่ยก็จะไม่ได้เค็มมากนะครับจากนั้นเราก็คนๆๆๆข้าวนะครับก็จะได้ข้าวแบบนี้